ครับสวัสดีครับทักทาย FC กับบรรยากาศ ก่อนเที่ยงวันนี้นะครับวันนี้ก็ เรา จะพามาดู ชมพู่น้ำดอกไม้ชนิดลูกขาวนะครับ สายพันธุ์มาเลกันนะครับ นะเดี๋ยวเรามา รีวิวให้ดูกันนะเพราะว่า ผลไม้ชนิดนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งก็จะเป็นประมาณ3รอบด้วยกันนะครับ รอบครั้งละ เยอะมาก ถ้าใส่สอบก็ประมาณสัก2สอบ กับ2สอบปุ๋ยกันเลยทีเดียวนะครับ รสชาติของมันก็จะออกหวานหวาน นิดหนึ่งเวลา สุกหนักๆนะครับถ้าประมาณว่า พอเริ่มกินได้นี้ จะออกเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ ซึ่ง ผลไม้ชนิดนี้ก็จะหาดูยากมากเพราะเป็นสายพันธุ์มาเลนะครับ ที่เรานำมาปลูกไว้หลายปีและประมาณสัก 4-5 ปีด้วยกันนะครับ ด้วยเหตุบังเอิญไปเจอ พันธุ์ของมันแถวๆตลาดนัดตลาดหนึ่งที่ผมซื้อมาไว้ประมาณสัก5 ปีแล้วที่เอามาปลูกนะครับ ลูกเยอะมากรอบนี้ก็เป็นรอบที่2นะฮะตามใต้โคนของมันจะหล่นขาวมากนะฮะ แต่ละครั้งก็กินไม่หมด ก็จะหล่นแบบทิ้งไว้เลยนะฮะ นะครับ ก็ใครสนใจอยากจะ ลองกินดูก็ผ่านมาทางนี้ก็แวะ เอาไปกินได้เราไม่ขายกันนะครับ นะฮะ เราแจกฟรีนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะทางเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะครับ หรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ก็พิมพ์คำว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกัน ในเรื่องของ การรีวิวสถานที่ต่างๆหรือว่าจะเป็นรูปแบบสกู๊ปข่าวท้องถิ่นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ